เหมียวโอ้จิ๋วจิ๋วไม่ลงไปหาเหมียว
To bring it into the must have for the lease.
จิ๋วไม่ไปหาเหมียวลูก จิ๋วไม่ใช่เหมียวเรานะ เหมียวอยู่ใต้ท้องรถลูก นี่อยู่ทางนี้ เรียกสิ จิ๋วไม่ไป เขากลัวหนูนั่นแหละ ได้ยินเสียงยังก้มลง นอนก้มลงสิ จิ๋วจิ๋วก้มลงสิจิ๋วก้มลงลูก คนนี้ก็ไม่เคยเห็นแมวด้วย อ้าวอาบน้ำแล้วไหม น้องอาบน้ำ จิ๋วอาบน้ำแล้วไหมลูก เรียกสิเหมียว เหมียว เหมียวเรียกเหมียวสิ จิ๋วไม่คลานเข้าไปหาเหมียวนะ มากินส้มโอก่อนน้องอ่ะ เหมียวเหมียวลูกเหมียวระวังหัวจะชนรถ จิ๋วออกมาก่อนตัวจิ๋วออกมาก่อนตัวจิ๋วออกมาก่อนไม่งั้นเหมียวเหมียวเขาก็ไม่กล้าออกมา เปื้อนไหม <laughs> เรียกสิ เหมียว อ๋อเขาไม่ฟังจิ๋วเลยเหรอลูกโอ้ยเขาไม่ฟังจิ๋วเลยเนาะ เขาไม่ออกมาหาน้องเลยแต่ว่ามาน้องออกมาก่อนถ้างั้นอ่ะเหมียวกลัวหนูนั่นแหละ ไป หาปิ้งก็ได้ปะถ้าเหมียวไม่ออกมาหาปะ ไม่หาปลานะไม่หาปลานะ น้องต้องลุกถ้าน้องไม่ลุกนี่แสดงว่าน้องจะไปหาปลาแม่ไม่ไว้ใจไม่เอาครับ เดี๋ยว ไม่เอามาหาน้อง น้องนิ่งๆก่อนน้องนิ่งๆก่อน โอเค โอเคน้องนิ่งๆก่อนไม่งั้นเหมียวเขาจะไม่กล้ามาหาน้องนะรู้ป่ะ มีแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องงองแงเหมียวก็จะไม่มาหาน้องเหมือนกันน้องรู้ไหม น้องรู้ไหมคะ น้องรู้ไหมคะ เนี่ยถ้าเกิดน้องงองแงเหมียวเหมียวก็จะไม่มาหาน้องเลยโอเคเปล่าน้องอย่างงองแงนะ เฮ้ยหมวกใครนะ หมวกน้องหรือหมวกพี่ป๊อปคะ แล้วเหมียวเหมียวเขาก็ไม่ออกมาหาน้องด้วยนะ
Okay. I'll try and get time business as soon as tomorrow. Yeah, let's see what I can do tomorrow.
จอยขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับโมโม่ก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับมา เมียว อ่ะมันหวานมันหวาน มันหวานน้องก็ชอบอยู่ อ่ะมาหนึ่งสองสามกระโดดลุก กระโดดลงมาน้องน้องลงเองได้น่ะ อ่ะงั้นมากินหมดแล้วนะไปหาเมียวก่อน มาไปหาเมียวก่อน ไป เมียวไปยังเมียวไปยัง เมียว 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 เอ๊ะไปดูซิไปดูซิ เมียว เมียว เมียวเมียว เด็กไม่เคยเจอแมว ที่บ้านไม่เลี้ยงแมว <laughs> เมียวสิลูก เรียกก่อนเรียกเหมียวก่อนเมียว เมียวไหนเลี้ยงสิไอเรียกสิ จะเลี้ยงไหมนั้นจะเลี้ยงไหม อุตกู เมียวอย่าดึงแล้วจะเป็นอะไรมาดึงใบไม้อะฮะ ว่างไงเมียว <laughs> ตีมือตัวเองแหละ <laughs> เมียว เรียกสิ เมียว bye bye เหมียวเหมียวก่อนน้องจะไปนอนละ bye bye เหมียวเหมียวเสีย bye bye ก่อนนอนไปนอนกันนะเหมียวเหมียว